สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้มาแนะนำแอปเงินออนไลน์นะครับเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมถอนของ EQ นะครับเข้ามาวันที่3นะครับ3มีนาอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเงินเข้ามานะครับ ผมเพิ่งมาเช็คนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ มันไม่มีข้อความเด้งขึ้นมาก็เลยไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของเว็บนะครับผมถอนไปวันศุกร์นะครับ ถอนไปวันศุกร์เดี๋ยวดู มันมีประวัติการถอน ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ ถอนไปวันที่1นะครับวันที่3ก็เข้ามานะครับก็ถือว่าเร็วนะ2วันเข้านะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย แบบสอบถามจะเข้ามาวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ เติมเงินเนี่ยเขาจะเติมของให้วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะเวลาเที่ยงนะครับก็ยังประมาณนี้เลย แลกของรางวัลนะครับ แลกของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้TrueMoney กับบัตรกำนัลหมดนะครับส่วนใหญ่จะเหลือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีกล้องนะครับ พัดลม ก็ power bank นะครับ โอ้ power bank ราคา 2,090 เลยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีค่อนข้างเยอะอยู่นะของรางวัล แต่ส่วนใหญ่ผมจะแลกเป็น บัตร TrueMoney Wallet นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ตอนแรกเนี่ยเราต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะก็ถ่ายรูปข้างหน้าไว้นะครับแล้วก็ค่อยไปเขาจะให้ส่งไฟล์ในส่วนของการถอนนะก็จะประมาณนี้ คะแนนผม เหลือ 28 นะครับทำแบบสอบถามไปทั้งหมดก็คือ 102 นะครับมันมีระดับอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวดูกัน ระดับ ประวัติรับคะแนน <coughs> มาหาไม่เจอน่าจะ ขึ้นโชว์ใน เพจนะครับ โอ้โหเป็นแพลตินัมละก็ประมาณนี้ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับแต่ก็อย่าลืมทำแบบสอบถามนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยเป็นวันอังคารนะ เราก็ไปเช็คในเพจนะครับหรือว่าเข้ามาในเว็บนะประมาณ 5:30 6 โมงนะครับ ก็จะมีแบบสอบถามมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี